ยิงเอเย่แคบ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 
สวัสดีครับมาพบกับผม เอ็ม เอ็น พี ฟาลา วันนี้ผมจะพาทุกคน ไปสำรวจพื้นที่ป่าแถวหมู่บ้านหนองติ๋มว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่ามีสถานที่กบดานของสัตว์ป่ามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวพาทุกคนไปกันเลยไปเด้อ โอ้ย ไอ้มันทำหนูไว้ดูดิจะหาเอ้ยมึงดู มือเลือดเลยท่านผู้ชม ไว้เดี๋ยวพาไป รับชมกันครับ ตอนนี้ <coughs> ตอนนี้เจอศึกนักแล้วเจอดีไซน์ใหญ่เลยต้องให้ลงเข็นเลยสมุนเนี่ย โอ้เหนื่อยคือกันเลยสิท่านผู้ชมกว่าจะไปถึงสถานสถานที่สวยๆนี่ไม่ง่ายเลยนี่ จอดพักยกก่อนดีไซน์หลายโพดเหนื่อยพอดีเลยเห็นสถานที่ถ่ายรูปพอดีเลยเดี๋ยวจะพาไปดู ฮะ ดูวะพี่น้อง เนี่ยข้างหลังนี่เองถ่ายลงถ่ายรูปนี่สาวๆไอ้เด็กนงเด็กหน่อยแต่งตัวกระบงทรงกระบงสันจะแต่งมาเด้อ ใส่ขยงขยาวนู่นนี่มานอนถ่ายลงถ่ายรูปนี่ด้วยดีไซน์บัดเองบริสุทธิ์สะอาดกิ่งด้วยกิ่ง อีกรอบหนึ่งมีพื้นพอก เนี่ย ด้วย บริสุทธิ์ด้วย เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปสถานที่ต่อไปคาดว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะปิติยินดีอยากมาถ่ายรูปด้วยแหละเพราะว่ามันเป็นสถานที่แบบน่าจดจำนะเพราะว่ามันเป็นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันเป็นละลืงละลืงบ้านเองเนี่ยไป โอ้ยลืมรถหามือ อ่านี่ ถึงแล้วครับนี่ บรรลุงามไหม นี่ถ่ายรูปนี่โหสุดยอดเลยใครอยากให้พามานี่ คอมเมนต์คอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์ เนี่ย และแล้วก็มาถึงนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหมู่บ้านหนองติ๋ม เป็นไง เดี๋ยวผมจะพาเขาไปดูใกล้ๆด้วยมา มาถึงแล้วนี่ ดูเป็นไงวิวใกล้ๆถ้ากดถ่ายรูปสุดยอดเลยด้วยนี่
สวยมาก
ระลึกระลื่นเลยเล็กน้อยพวกนี้
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ดูนี่ตรงนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะน้อยหน่อย อันนี้มันก็ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับตั้งแต่ผมสมัยนี้โอ้ยผมอะไรคุดแย่ตรงนี้วิ่งเลยคุ้มตะขุมตะคานเนาะ
มีก้อนหินด้วย
นู่นนู่น
ไม่ต้องถอดรองเท้า
ตรงนู้นก็มีตะโมน เฮ้ยจะขึ้นมาทำไม เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกบ่อนหนึ่งมันเป็นป่าไผ่งาม สถานที่ถ่ายพรีเวดดิ้งเวดดิ้งนี่อุ้ยเหมาะ นี่ตัวนี้ แพนแพนแพน เป็นไง ยอดเลยครับ ตรงนี้ ถ่ายได้เลยนี่ อาจจะเอาหัวหมุดไปในนี่หรือว่าจะโผล่มายังไงก็ได้เด้นี่ เอาไอ้ถ้าถ้าเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ยเอาไอ้กระโปรงน่ะงวมไว้แล้วก็ทำเป็นยืนถ่ายคู่กันโอ้ สุดยอดนะครับ ไป ครับตรงนี้ก็เป็นอีกบ่อนหนึ่งแหละนี่ก้อนหินก้อนอะไรนี่กก มังกกไม้กอพงกอเพชรอยู่ตรงนี้ที่ผมพาไปดูมาเมื่อกี้ก็ ขอชวนชวนครับถ้าใครอยากเที่ยวอยากอะไรก็ มีทุ่งทรายมีละเลิง มีกอเพชรกอไผ่ แล้วก็หนอจุงหนอโจรแหละโขดหินตรงนี้ใครอยากมาก็ขอเชิญชวนชวนครับติดตาม เอ่อติดต่อผมได้ ผมว่างตลอดครับมาเที่ยวแถวนี้สไตล์ลูกทุ่งนี่ผมพามาได้หมดตลอดเวลาเลย ใครอยากมาก็บอกผมเด้อนี่ แล้วก็ช่วงท้ายก็ขอ ฝากติดตามช่องผมด้วยครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ผมผมก็เพิ่งมาทำช่องใหม่เลยครับ เอ็ม เอ็น พี ฟาราครับผมขอบคุณครับ